สวัสดีครับ วันนี้ เรามาดูช้าง กินหญ้ากันครับ นี่มาเจอหญ้า ของโปรดเลยครับผมนานๆจะเจอทีครับ แถวบ้านเรียกว่าหญ้างอนไก่ครับ เด็กๆชอบ เอาไป ตีกันสมัยเมื่อตอนเป็นเด็กจะเอาไปตี แข่งกันว่าใครจะคอหลุดก่อนกันครับ เนี่ยครับผม หญ้างอนไก่ ช้างชอบมากครับผมหญ้าอย่างแบบนี้ เนี่ยมายืนกินตั้งนานแล้วครับผม เพิ่งเดินมาเจอครับผม ที่ตรงนี้จะไม่ เคยมาครับ เพิ่งเดินมาวันนี้ มาเจอเข้า ยืนกินดีเลยครับผม เป็น ที่เอา ดินเอา โคลนมาเทกองไว้แล้วก็เป็น เนินสูง และหญ้าก็จะเกิดขึ้น ซึ่งอยู่ห่างจากโรงช้างพอสมควรครับ ไม่เคยเดินมาทางนี้ แต่วันนี้ แม่แสนรักพาหลอน แม่ฟ้าใสพาวิ่งมามาถึงนี่เลยครับ สายหลอนกับสายกลัวมาเจอกันครับผม ได้วิ่งมาไกลหน่อย แล้วก็มาเจอของอร่อยเข้า แล้วยืนนิ่งเลยครับผมไม่ไปไหนครับ ถอนดีมากครับ มีได้กินอีกหลายวันอยู่ครับผม เยอะครับผมหนา แค่ ก็จะได้มากินแค่ช่วงเช้าครับผมเพราะว่าช่วง สายๆหน่อยก็ต้อง ไปสวนน้ำ สวนน้ำไม่ใช่คือแหล่งท่องเที่ยวนะครับหรือที่เล่นน้ำนะครับผม สวนน้ำข้าวก้น แม่ฟ้าใสเพราะเพราะว่าไม่ค่อยกินน้ำครับ วันทั้งวันกินน้ำได้ เพียงแค่วันละยี่สิบสามสิบลิตร ซึ่งคุณหมอบอกว่าร่างกายของช้าง ต้องการน้ำถึงวันละสองร้อยลิตร ก็เลยจำเป็นต้องให้ น้ำเกลือ แต่ว่าน้ำเกลือให้ไม่ได้แล้ว หาเส้นไม่เจอแล้วครับผม คือไม่ใช่ว่าไม่เจอครับ แม่ ฟ้าใสกลัวเข็มมากตอนนี้ เจาะไม่ได้เลยครับ เห็นคุณหมอมาเนี่ย เป็นต้องหมอบเป็นต้องร้อง จากที่ไม่เคยดิ้นก็ดิ้นครับผม จะกลัวเข็มมากครับตอนนี้ ก็เลยต้องให้น้ำทาง สวนก้นเข้าไปครับผม ก็จะได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบ ลิตรต่อครั้ง กินนมแล้วครับ หลังจากคุณแม่พาวิ่งมา สักพักหนึ่ง แม่แสนรักทำอะไรเนี่ยฮะ ทำอะไร รู้สึกว่าแม่แสนรักจะติดสัตว์แล้วครับผม แต่ว่ายังหาตัวผู้ ทับไม่มีครับ ส่วนหนึ่งก็มาจาก ตัวผู้ก็อยู่ไกลแล้วก็ ตกงาน ก็ไม่มีงบประมาณที่จะ พาไปทับครับ ถ้ามีงบประมาณเมื่อไหร่ก็จะได้ เห็น ไอ้ตัวเล็กออกมาอีก คุณแม่แสนรักเนี่ยทับง่ายครับผม ไม่ดิ้นไม่ ยากเลยครับ ถ้าติดสัตว์นี้ ทับแป๊บเดียวก็ติดครับผมไม่เหมือนแม่แก้วตา แก้วตาทับมาสี่ปีแล้วครับไม่ติดเลยครับ แม่ฟ้าใสก็ ตอนที่ไปทับ น้องลุงฟ้านี่ ไปอยู่กับ ตัวผู้ประมาณสี่เดือนครับ ถึงยอมให้ ให้ตัวผู้ขึ้นทับ เพราะว่า กลัวตัวผู้มากครับ ตัวผู้เข้าใกล้นี่ร้อง เสียงหลงเลยครับ ตอนนี้ก็กินบำรุงร่างกายไปก่อนครับ อยู่ที่โรงพยาบาลสัตว์กำแพงแสน มหาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนครับผม อาหารที่นี่ก็ จะมีหลากหลาย ทั้งหญ้า หญ้าเนเปีย อ้อย กล้วย ออกไปหาข้างนอก พอมีเยอะอยู่ครับผม เพราะว่า ละแวกนี้จะเป็นละแวกทำไร่เลี้ยงสัตว์กันครับผม ทำไร่อ้อยไร่กล้วย ไร่ข้าวโพด แล้วก็ เลี้ยงวัว ทั้งวัวเนื้อและวัวนม ถ้าใคร ไปหา แหล่งอาหารได้ ก็จะได้ กินครับผม ต้องแย่งกันครับ มีหลากหลายแต่ว่าต้องแย่งกัน อย่าง ข้าวโพดก็ต้อง ไปแย่งกันซื้อใครได้เร็ว ก็ได้มาให้ สัตว์เลี้ยงของตัวเองกิน ถ้าใครช้าก็ไม่ได้ครับผม แต่ว่าอ้อยก็จะเป็นอ้อยแข็งนะครับ ไม่ใช่อ้อยคั้นน้ำที่จะอ่อนๆ เป็นอ้อยน้ำตาล ก็จะแข็งนิดนึง ช่วงนี้ใกล้จะเปิดหีบน้ำตาลแล้วครับก็ ก็จะมีแต่อ้อยแข็งครับจะหาอ้อยอ่อนยากครับ ถ้าไม่ สั่งซื้อจาก อ้อยคั้นน้ำ ถึงจะได้อ้อยอ่อนมากินครับ คนนี้ก็ตามตลอดเลยครับผม ชีวิตหมาของโรงช้าง ก็จะติดตามช้างไปตลอด ไม่ว่าไปไหนไปนานแค่ไหนก็โกโก้จะตามไปตลอดเลยครับ ขณะที่ แม่แสนรักกับแม่ฟ้าใสเนี่ย จะออกอาการตื่นตื่นกลัวๆหมานิดนึง แม่ฟ้าใสไม่กลัวครับผม เพียงแต่ว่า แม่แสนรักเนี่ยพาหลอน พาหลอนแล้วก็แม่ฟ้าใสไม่รู้ว่าหลอนอะไรก็กลัวไปตามครับ แม่ฟ้าใสพาหลอนเออแม่แสนรักพาหลอนแม่ฟ้าใสพาวิ่งครับผม ลุงฟ้าเหนื่อยแล้วครับผม ตาปรือๆแล้วอยากจะนอนแล้ว แต่ว่าเมื่อคืนแม่แสนรักเออแม่ฟ้าใสเนี่ย นอนตั้งแต่หัวค่ำ คิดว่าน่าจะนอนได้เยอะอยู่ครับเมื่อคืน นอนได้นานอยู่ เพียงแต่ว่า ไม่ได้ลุกมาดูบ่อยครับเมื่อคืน หลายคืนมาเนี่ย ช้างไม่ได้นอนก็ลุกขึ้นมาดูบ่อยครับ เมื่อคืนก็เลยหลับยาวเลยครับ มาดูสองครั้ง ลุกมาดูสองครั้งก็เห็นนอน พอมา ดูใกล้แจ้งก็ เห็นตื่นแล้วครับ ไม่รู้ว่านอนนานแค่ไหน บรรยากาศรอบๆของ มหาลัยครับผม มีต้นไทร ต้นไทรย้อย น่ากลัวมาก <laughs> กลางคืน ไม่กล้าเดินผ่านนะครับแถวนี้ แต่ว่ากลางวันก็ไม่มีอะไรครับ น้องก็กินหญ้าดีนะครับผม น้องลุงฟ้ากินหญ้าตลอด ถ้ากินหญ้าดีอย่างนี้ ก็ น่าดีใจนะครับผม เหลือเพียงแค่ กินน้ำดีแค่นั้นเองครับผม ถ้ากินน้ำดีเมื่อไหร่หมอก็จะหมดห่วงแล้วครับ เรื่องการกินหญ้านี่ หมอหายห่วงแล้วครับ เพราะว่าสังเกตดูแล้วจะกินตลอดเวลาเลยครับ กินตลอดเวลาแต่ว่า ขี้ออกมาจะยังไม่เป็นก้อนนะครับผม ไม่รู้เป็นไร ยังขี้ออกมาเป็นน้ำอยู่ ทั้งทั้งที่การกินน้ำก็กินน้อย การกินน้ำน้อยกินหญ้าเยอะก็น่าจะทำให้หญ้าแห้ง ปั้นเป็นก้อนได้ง่ายนะครับ แต่นี่กลับกันครับ กินน้ำน้อยแต่ว่าขี้ออกมามีแต่น้ำครับ ทำให้ร่างกาย ขาดน้ำ ร่างกายขาดน้ำ การสร้างเม็ดเลือด ก็น้อยลงตามครับ เลยทำให้เลือดจาง คุณหมอก็ให้ยาบำรุงเลือดไปสองเข็มแล้วครับ ยากินก็ไม่ค่อยจะกินครับผม หมอพยายามป้อนยา เคลือบกระเพาะให้ ก็ไม่ยอมกิน ต้อง ใช้วิธีหลอกล่อให้เผลอแล้วก็ฉีดยาเคลือบกระเพาะทางไซลิงเข้าปากครับ แต่ก็พยายามยากมากครับผม เพราะว่าช้างจะรู้ทันแล้ว คุณหมอบอกว่า อย่างน้อยๆก็ให้ได้วันละสี่ขวด แต่พยายามทั้งวัน ได้วันละขวดเองครับ หมอบอกว่าจิบจิบแค่ นี้ไม่รู้สึกสะทกสะท้านอะไรน่าจะไม่ น่าจะติดอยู่แค่ปาก เข้าไปถึงคอน้อยนิดมาก กินดีมากเลยครับ ไม่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก เนี่ย ถอนกันดีมากเลย ครับก็ขอฝาก ช่องพังฟ้าใส Family ด้วยนะครับผม พังฟ้าใส Family ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ